สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับคุณครูเอิญและก็คุณครูรถนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเอิญจะพาทำการทดลองอะไรกันคะ
วันนี้นะคะคุณครูจะพานักเรียนมาทำการทดลองเกี่ยวกับคานที่ช่วยในการผ่อนแรงค่ะ
ซึ่งวัตถุประสงค์ของเรานะคะ ก็เพื่อศึกษาคานที่ช่วยในการผ่อนแรงนะคะ ซึ่งอุปกรณ์จะมีอะไรนั้นเรามาดูกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ เชือกค่ะ เครื่องชั่งสปริงค่ะ ถุงทรายมวลห้าร้อยกรัมนะคะ ไม้เมตรค่ะ แล้วก็ขาตั้งค่ะ
ซึ่งการทดลองจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามชมกันเลยค่ะ ขั้นตอนการทดลองของเรานะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ เราจะนำเชือกนะคะมาผูกกับไม้เมตรค่ะ ให้อยู่จุดกึ่งกลางนะคะ จากนั้นให้นำไปแขวนให้ไม้เมตรอยู่ในแนวระดับนะคะ และขั้นตอนที่สองค่ะ เราจะนำถุงทรายห้าร้อยกรัมนะคะ ผูกกับเชือก แล้วนำไปแขวนไม้เมตรค่ะ ให้ระยะห่างจากจุดหมุนห้าเซนติเมตรนะคะ อ่า หลังจากนั้นนะคะ เราจะนำเครื่องชั่งสปริงค่ะ มาแขวนไว้ระยะห่างจากจุดหมุนห้าเซนติเมตรเช่นกันนะคะ แล้วออกแรงดึงเครื่องชั่งสปริง ให้คานอยู่ในแนวระดับเช่นเดิมค่ะ แล้วก็อ่านค่าเครื่องชั่งสปริงนะคะ ได้ประมาณ ห้า นิวตันนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะผูกถุงทรายให้ระยะ ห้า เซนติเมตรเช่นเดิมนะคะ แต่ว่าเราจะขยับเครื่องชั่งสปริงค่ะ ออกมาเป็น สิบ เซนติเมตรและ สิบห้า เซนติเมตรตามลำดับค่ะ อ่า เรามาดูที่ สิบ เซนติเมตรกันก่อนเลยนะคะ สิบ เซนติเมตรค่ะ เราจะใช้แรงอยู่ที่ สามจุดห้า นิวตันค่ะ เรามาดู สิบห้า เซนติเมตรกันต่อเลยนะคะ สิบห้า เซนติเมตรจะใช้แรงอยู่ที่ สอง นิวตันค่ะ สำหรับผลการทดลองนะคะ จะพบว่าหากเราต้องใช้เครื่องกลประเภทคานนะคะ ถ้าเราอยากให้ช่วยในการผ่อนแรงเนี่ย เราต้องให้ระยะห่างระหว่างจุดหมุนของน้ำหนักสิ่งของที่จะยกนะคะ ให้อยู่ใกล้จุดหมุนนั่นเองค่ะ ไว้มาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ